ใครที่กำลังจะกินข้าวหรือว่าตอนเย็นนี้จะกินไส้กรอกอีสานย่างหรือว่าจะกินยำต้องดูให้ดีนะครับล่าสุดปคบ.บุกเข้าไปที่ซอยคูบอน 27 เพราะว่ามีโรงงานอยู่โรงงานหนึ่งเขาบอกว่ามีการผลิตไก่ยอแล้วก็ไส้กรอกอีสานแต่ว่ามันสกปรกมากๆเดี๋ยวไปดูทุกส่วนก่อนพอเขาเข้าไปเขาบอกว่าน่าจะทำขายมา4 ปีแล้วก็ไปเปิดถังน้ำแข็งดูแต่ปรากฏว่าลักษณะอุปกรณ์ที่ทำเครื่องจักรที่มีการใส่ไก่เข้าไปแล้วบดดูสิ4 ปีนี่ไม่ได้ล้างเลยหรือเปล่าคราบเนื้อสัตว์คราบอะไรมันเกาะอยู่เต็มไปหมดเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะคือคุณผู้ชมถ้าดูใน Facebook Live ให้คำจำกัดความได้นะว่าที่เห็นนะคือยังไงดิฉันขอใช้คำว่าเกรอะกรัง
เกลอะกรังเกลอะมากไม่หมดนะไม่หมดนะถ้าไปดูที่พื้นนี่ขี้หมาขี้แมว
ค่ะ โอ้โห
เกลื่อนพื้นไปหมดไม่รู้มาผสมอยู่ในไก่ยอด้วยหรือเปล่านะ
คือเขาใช้บ้านทำเป็นโรงงาน
มันไม่ได้เปิดเป็นโรงงานอย่างถูกต้องด้วย
ใช่ ดูดิเนี่ยเราต้องเซ็นเซอร์นะกลัวกินข้าวเย็นไม่ลง
โอ้คุณผู้ชม ใช่แล้วสิ่งที่เขาไปเจอเป็นของกลางก็คือเป็นไก่ยอหรือว่าเป็นไส้กรอกอีสานที่ทำแล้วอ่ะอยู่ในกระบะที่แช่ไว้อะครับ729 กิโลกรัมตรวจสอบแล้วยึดไว้เป็นหลักฐานเจ้าของบ้านรับสารภาพนะครับบอกว่าผลิตไก่ยอไส้กรอกอีสานไม่ได้รับอนุญาตจากอย.คือไม่มีเลขระบบสารอาหารนะครับแล้วก็มีการใช้บ้านเป็นที่ผลิตอาหารนำมาใส่ในถังน้ำแข็งไว้แบบนี้จากการสอบสวนบอกว่าเอาเนื้อไก่ได้มาจากโรงงานเป็นการแยกชิ้นส่วนมาถามว่าส่งขายที่ไหนบ้างครับเนี่ย ไปสี่มุมเมืองครับสี่มุมเมืองที่หนึ่งแล้วบางกะปิที่หนึ่งโอ้นี่ตลาดใหญ่ทั้งสองที่เลยนะ
ใกล้บ้านดิฉันด้วยเผลอซื้อไปไหม
โอ้ ไม่
ย้อนกลับไปต้องไปถามแม่
ต้องดูให้ดีว่ามีอย.หรือเปล่า
4 ปีที่แล้ว
ครับนี่คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าหลังจากผลิตเสร็จจะมีผู้ค้ารายย่อยมารับไปอีกทีหนึ่งผลิตเดือนหนึ่งได้ตั้ง 1,600 แล้วทำมา4 ปีแล้วนะครับคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายข้อหาผลิตอาหารโดยไม่แสดงฉลากครับ
ฉะนั้นก็ต้องเลือกดูดีๆเนาะดูที่แบบได้อย.แล้วก็มาตรฐานดูด้วยบางทีบางคนอุ๊ยถูกจังเลยซื้อไปหน่อยไปกินหรือว่าอาจจะเป็นพวกร้านยำอันนี้ดูที่มาตรฐานอย.ด้วยนะคะ